แปดนาฬิกาสิบห้านาทีท่านผู้ชม สลับกับมาดูเรื่องนี้ วัยรุ่นสองกลุ่มดันไปใช้ตลาดนัดเป็นจุดดวลมีด
ไม่
บ้าหรือเปล่า
คือมีทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็มีคนที่ไปซื้อของที่ตลาดนี่วงจรปิดจับภาพไว้ได้ค่ะยืนเถียงกันก่อนคล้ายๆกับท้าทายกันก่อนที่ฝ่ายหนึ่งจะชักมีดดาบออกมาไล่ฟันอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
เสียงปืนดังขึ้นมีคนปาระเบิดปิงปองด้วยนะคะ แล้ว พอไล่ฟันกันฝ่ายที่ถูกไล่ทำร้ายเนี่ยหนีเข้าไปในตลาด และพ่อค้าแม่ค้าเขาขายของอยู่อะค่ะ
เออ
ลูกค้าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่กำลังซื้อของวิ่งหาที่หลบกลัวจะโดนลูกหลง ทั้งเสียงกรีดร้องทั้งเสียงร้องไห้ด้วยความตกใจเนี่ยดังระงมค่ะ วิ่งไปวิ่งมาไปชนแผงอย่างร้านหมาล่านี่ระเนระนาดเลยนะคะ
บุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็วิ่งออกไปนอกถนน คือไม่ได้สนใจเลยว่าพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านในตลาดลูกเล็กเด็กแดงตรงนั้นเขาจะโดนลูกหลงกันหรือเปล่า
ต่อมา
มีทุกอย่างทั้งมีดทั้งปืนทั้งระเบิด
แล้วมีคนตายนะครับ
ใช่ค่ะคนจัดตลาดนัดชื่อคุณอุดมบอกว่าก่อนเกิดเหตุในหมู่บ้านเนี่ยมีงานกฐินมีรถแห่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือวัยรุ่นบ้านหนองว่ากลุ่มนี้เป็นเจ้าถิ่นอีกกลุ่มหนึ่งคือวัยรุ่นบ้านหงอนไก่มาจากต่างถิ่นคอมเมนต์กันอยู่ในงานเสร็จแล้วมาดวลกันตรงหน้าตลาดนัดนี่แหละค่ะ
อืม อืม
เปิดศึกตะลุมบอลกันแล้วมีชายวัยรุ่นบ้านหนองว่าที่เป็นเจ้าถิ่นเนี่ยโดนฟันทีแรกเนี่ยเจ็บสาหัสแล้วในเวลาต่อมาก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะ ถูกฟันเข้าที่หน้าแม่บอกจริงๆลูกไม่ได้ไปงานกฐินนะไม่รู้ลูกไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร
อืม
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห
เสียชีวิตไปเลยคนหนึ่งนะคะคุณแม่นี่คือปล่อยโฮต่อหน้าตำรวจเลยหลังจากที่รู้ว่าลูกชายตายจากการโดนฟัน ที่ตลาดนัด
เออ ท่านผู้ชมแสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยมันไม่ควรจะเกิดไม่ควรจะมีใครตายแต่นี่ มันเกิดขึ้นแบบนี้ อ่ะ